สวัสดีค่ะค่ะพบกับผอ.น้อยผอ.กองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะวันนี้ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการลงทะเบียนผู้สูงอายุไว้แล้ว การลงทะเบียนผู้สูงอายุไว้แล้วลงไว้แล้วจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในช่วงเดือนไหนไปฟังกันเลยนะคะค่ะก็มีอยู่ท่านหนึ่ง ท่านบอกว่าท่านเกิดวันที่ สิบเจ็ด เกิดวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองห้าศูนย์แปด ค่ะลงทะเบียนผู้สูงอายุไว้แล้วในช่วงรอบปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อที่จะขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ก็คือในช่วงนี้นะคะค่ะท่านเกิดวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองห้าศูนย์แปด สอบถามผอ.น้อยเข้ามาว่าจะได้เริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในเดือนไหนค่ะก็วันนี้ผอ.น้อยมีคำตอบให้เลยนะจ๊ะค่ะสำหรับท่านที่เกิดวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองห้าศูนย์แปด นะคะท่านจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุถัดจากเดือนที่ท่านอายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์ ท่านอายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์ในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพราะฉะนั้นเดือนแรกที่ท่านจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุท่านจะเริ่มได้รับตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไป ซึ่งเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นเดือนที่อยู่ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามผอ.น้อยเข้ามา เกิดวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองห้าศูนย์แปด ลงทะเบียนผู้สูงอายุไว้แล้ว เดือนแรกที่ท่านจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุท่านจะเริ่มได้รับตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไปนะคะ ถัดจากเดือนที่ท่านอายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์นะคะค่ะซึ่งเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กรมบัญชีกลางจะโอนเงินให้กับผู้สูงอายุโอนเงินให้กับผู้มีสิทธิ์เงินจะเข้าบัญชีในวันจันทร์ที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะก็อย่าลืมไปตรวจสอบไปเช็คดูบัญชีนะคะค่ะว่ามีเงินเข้าแล้วเลยยังค่ะถ้าท่านใดที่ได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในเดือนแรกนะคะกรณีที่เงินไม่เข้าบัญชีทักเข้ามาหาผอ.น้อยเลยนะคะค่ะผอ.น้อยจะดูให้ว่าเอ่อเป็นเพราะอะไรเงินถึงไม่เข้าบัญชีของท่านค่ะสำหรับท่านที่ค่ะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุค่ะก็รอนะคะค่ะรอในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เงินจะเข้าบัญชีของท่านในวันจันทร์ที่ สิบ พฤศจิกายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะก็ตามช่วงขั้นบันไดเหมือนเดิมนะคะช่วงอายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ หกร้อย บาทช่วงอายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปีรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุอยู่ที่ เจ็ดร้อย บาทช่วงอายุ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปีรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุอยู่ที่ แปดร้อย บาทและอายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไปยังคงได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะคะค่ะก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามผอ.น้อยเข้ามาหรือท่านใดที่จะสอบถามผอ.น้อยเพิ่มเติมค่ะไม่ว่าจะเป็นการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุไม่ว่าจะเป็นการลงทะเบียนผู้สูงอายุ ท่านลงไปแล้วท่านจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในเดือนไหนไม่ว่าจะเป็นการย้ายภูมิลำเนาย้ายภูมิลำเนาอย่างไรสิทธิ์จะได้รับต่อเนื่องจากที่เดิมแล้วมาที่แห่งใหม่ใต้คอมเมนต์ส่งคำถามมาได้เลยทุกคำถามที่ส่งมาผอ.น้อยเองตอบทุกคำถามไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบอย่าลืมกดติดตามผอ.น้อย ชาแนล ท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆกันนะคะค่ะสำหรับในคลิปนี้ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อนพบกันในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ